สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้สาวก็พามาที่สวนเก็บฟืนนะคะ ที่ตากฟืนไว้เนาะของทางครอบครัวนะคะ วันนี้สาวพามาดูต้นเชอร์รี่นะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูนะคะ นี่ก็เป็นสวนที่ตากฟืนไว้นะคะ เป็นของครอบครัวเนาะก็มีญาติๆหลายคนนะคะ ที่ตากด้วยกันที่นี่นะคะ ก็ หายไปเยอะนะคะ เพราะว่าเอาไปใช้เองด้วย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ขายไปนะคะ ก็คือหลานชายเขาก็ขายด้วยนะคะ นิดหน่อยเนาะ อันนี้ก็คือต้นเชอร์รี่นะคะ ที่สาวเคยเก็บในคลิปเนาะปีที่แล้วเชอร์รี่เสียหายหมดนะคะ ไม่มีลูก มีก็จะร่วงหรือว่าเป็นเชื้อราเนาะ อันนี้ก็เป็นเชอร์รี่ที่สวนก็ กำลัง ใกล้จะสุกแล้วนะคะ เชอร์รี่ต้นนี้อร่อยค่ะต้นนี้ อุ้ยผึ้งมาตอมใกล้จังเลย ในสวนอันนี้ก็จะมีผลไม้หลายอย่างนะคะ ต้นนี้สาวเคยขึ้นปีนเก็บเนาะแต่รอให้เขาสุกก่อนนะคะ ค่อยมาเก็บ อาจจะไม่เห็นชัดเนาะเพราะว่าย้อนแสง อันนี้นะคะก็เป็นต้นเชอร์รี่ อันนี้ก็เป็นต้นเชอร์รี่นะคะ ก็มีลูกไม่เยอะนะคะ ส่วนต้นแอปเปิล ก็ มีออกผลนิดหน่อย ปีนี้ไม่สวยนะคะแอปเปิลเขียวไว้เก็บไปดองเนาะ อันนี้ลูกแพรนะคะ ปีนี้เชอร์รี่ป่าเยอะมากนะคะ แต่เชอร์รี่ป่าเขาจะเป็นลูกเล็กๆ ที่ออกตามข้างทางนะคะ อันนี้เป็นลูกแพรเนาะ ก็ลูกแพรออกลูกเยอะทุกปีนะคะ แต่ว่าเขาเป็นลูกแพร ที่ต้นสูงเนาะสาวเก็บไม่ถึงนะคะ อันนี้ก็เป็นสวนของเราเองนะคะ ก็มีต้นวอลนัทนะคะนี่ อันนี้ก็เป็นเชอร์รี่ อันนี้เป็นเชอร์รี่หวาน ลูกยังเล็กๆอยู่เลยค่ะ นี่ ยังไม่โตเนาะ สาวก็จะมาเก็บ ลูกกุหลาบป่าโรสฮิปนะคะ ไปทำน้ำมัน ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นต้นวอลนัทนะคะ หรือวัลนุสในภาษาเยอรมัน อันนี้ก็เป็นสวนของเราเองนะคะ ก็ตากฟืนไว้สำหรับใส่เตาผิงนะคะ นี่เนาะ แอปเปิลลูกยังเล็กๆ ไว้รอให้ลูกเขาใหญ่ก่อนเนาะ ค่อยมาชมนะคะ ก็สาวก็เลิกงานนะคะ แล้วก็เพลียๆก็เลยไปนอนนะคะ <laughs> นอนตื่นก็ออกมา ก็มาแบบว่าหน้าไม่ล้างฟันไม่แปรงนะคะ <laughs> มาเลยเนาะ นี่นะคะ ข้างหลังก็เป็นฟืน เป็นฟืนที่นี่ก็ต้องสัมปทานที่ตัดนะคะ แล้วก็ถึงจะตัดได้นะคะ แล้วต้องมีใบอนุญาตตัดด้วยนะคะ ก็จะฟืนก็จะใช้เวลาหน้าหนาวนะคะ ไว้ใส่เตาผิงเนาะ สำหรับวันนี้สาวก็พามาชมแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปไหนต่อ เดี๋ยวมาติดตามรับชมด้วยกันค่ะ อันนี้เป็นเชอร์รี่หวานนะคะ ของเพื่อนบ้านเนาะ วันนี้ก็มารดน้ำผักรดน้ำต้นไม้ให้เพื่อนบ้านนะคะ สาวก็เคยมาเก็บเชอร์รี่เปรี้ยวนะคะ ก็คือเชอร์รี่ต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นเชอร์รี่เปรี้ยวนะคะ ปีนี้เขาก็ปีที่แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่สวนบ้างนะคะ เขาไป holiday ก็เลยมารดน้ำต้นไม้ให้เขานะคะ เนาะ นี่ อันนี้เป็นต้นเชอร์รี่หวานที่ต้นยังไม่ใหญ่มากนะคะ นี่คือต้นเชอร์รี่เนาะ ก็เป็นเพื่อนบ้านที่สวนติดกันนะคะ ก็จะมีต้นแอปเปิลต้นลูกแพรนะคะ แล้วนี่ก็เป็นราสเบอร์รี่ ก็ ราสเบอร์รี่ก็สุกแล้วนะคะ เขาก็อนุญาตให้สาวเก็บกินได้เลยนะคะ เพราะว่า เขา ไม่อยู่นะคะ เวลาสาวไม่อยู่ เขาก็จะรดน้ำผักให้สาวเหมือนกัน เพื่อนบ้านของสาวน่ารักทุกคนนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย นี่ อันนี้เป็นเพื่อนสนิทของสามีเลยค่ะ ตั้งแต่สมัยเด็ก ก็เลยมารดน้ำ ให้เขานะคะ เวลาสาวไม่อยู่เขาก็จะรดน้ำให้สาวเหมือนกัน ที่สวน แล้วก็ดูแลเรื่อง เอกสารจดหมายนะคะ ถ้าจดหมายมาเนาะ นี่เขาปลูกกระเทียมไว้เต็มเลย ตอนนี้สามีก็รดน้ำผักอยู่นะคะ รดน้ำสตรอเบอรี่ ปีนี้เขาไม่ได้ปลูกผักเยอะนะคะ ก็ปลูกแค่กระเทียมมะเขือเทศแล้วก็ ผักชีนิดหน่อยนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่เพราะว่าเขาทำสนามหญ้าใหม่ อันนี้ก็เป็นบลูเบอรี่ ยังไม่แดงนะคะ อันนี้ก็เป็นลูกแพร ลูกแพรก็ยัง ลูกอ่อนๆอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ สาวก็กลับมาจากสวนตัวเองเนาะ แล้วอันนี้ก็เป็นแอปเปิล ลูกอ่อนๆเล็กๆเต็มเลย แอปเปิล อันนี้ก็แอปเปิลเขียวนะคะ เนี่ย เดี๋ยวสาวเจ้าก็จะได้มาเก็บไปดอง แอปเปิลเขียวลูกเล็กๆ แดดออกมาอีกแล้ว ก็เป็นบ้านที่สาวมาบาร์บีคิวบ่อยๆนะคะ ราสเบอร์รี่ ส่วนอันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่ ออกลูกแดง เยอะอยู่นะคะปีนี้เนาะ ชิมดูแล้วก็หวานดีนะคะ เชอร์รี่ ก็มีเสียงเครื่องปั๊มน้ำ ก็เก็บทานได้ตามสะดวกนะคะ เพื่อนไม่บ้าเนาะ รดน้ำดอกไม้ต้นไม้ก่อนนะคะ ทะลุออกไปนี้ก็คือบ้านสาวนะคะ
Ja, Schatz, langsam. Das wird springen. Fertig, aber das letzte. Du musst springen, Freund. Ich gebe das noch nicht. Ah, ja, ja, gell? Ja, kriegst du. Musst keine Angst haben.
Und schmeckt, Jason? <laughs>
Leer, หมดแล้ว
หมดแล้ว
Appela. Geh wieder auf den Stuhl schlafen, du. Ja, komm.